สวัสดีครับวันนี้ก็สอบันสว เสียว สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง OPT นะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลด Face the Full บางคนถามว่าทำไมพี่ต้องโหลดซ้ำด้วย เพราะว่าพี่ ผมจะมาโหลดใหม่นะครับ เพราะผมที่ผมจะมาโหลดใหม่นี่เพราะว่ามันอาจจะมีข้อผิดพลาดตรงนั้นนิดนึงก็ได้ละมั้งกดไปที่สีฟ้านี่เลย เนี่ยมันบอกว่ามันเขียนว่าดาวน์โหลดเนี่ยมันเป็น zip เนี่ย เคกดดาวน์โหลดเลยไอสีฟ้าเนี่ยมา เดี๋ยวผมอันนั้นให้ดู เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู เอาสีฟ้า โอเค ถูกแล้ว แล้วก็ กดไปอันนี้เลย อาจวาดเบี้ยวหน่อย เอาวาดให้มันดีๆหน่อย โอเค เอาใหม่นะ เอาใหม่ เอาใหม่ มันอาจจะเสียเวลาไปหน่อย นี่ ไอ้นี่ เนี่ย ไอ้เนี่ย นี่กดเข้าไป กดเข้าไป กดเข้าไป กดเข้าไปหยุด โหลด บาง resource pack กับผมมาโหลด 1 วิ ผมโหลดเสร็จแล้ว ก็เร็ว ต่อไปก็ไปกดที่แอป EX File Explorer วันนี้ โอเค กดเข้าไป โอเค วิเคราะห์พื้นที่ โอเค เพิ่มแล้วกัน กดเข้าไปนะ กดเข้าไปที่แบบ เดี๋ยวผม บอกให้ เอาสีนี้กัน นี่กดเข้าไปที่ตรงนี้ กดเข้าไป กดตรงนี้ กดตรงนี้ โอเค เข้าไป กดไปที่ดาวน์โหลด กดไปที่ Face the Full กดค้างไว้เลย แล้วก็กดแตกไฟล์ไปที่นะ อันนี้สอนแบบละเอียดเลยนะ กดไปที่ตกลง เอาผมจะไปแบบช้าๆแล้วกันจะได้ ทำตาม เอ้ยทำตาม อะไรคือทำตาม ทำทัน นั่นแหละ เริ่มติดแล้วเนี่ย โอเคต้องรอหน่อยมันอาจจะช้านิดหน่อย มันนิดหน่อยตรงไหน โอ้ โอเค 100% เรียบร้อยแล้วก็กดค้างไปนะครับ แล้วก็ กดย้ายไปที่ กด ไปที่เกม ตาถั่วอีกแล้ว กดไป ที่ Resource Pack แล้วก็กดตกลงโอเคประมาณนี้ก็ ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ โอเคพอดาวน์โหลดได้แล้วเราก็จะไปดูที่ Minecraft ได้เลย กดไปที่ Minecraft ไอ้ Minecraft เนี่ย Minecraft ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะหอยยอทำอะไรอ่ะหอยจ๋อทำอะไรกับช่องตัวเองนั่นน่ะหอยจ๋อ โอเคก็ได้ โอเคเมื่อกี้กลับมาเข้าเรื่องนะครับ เสียงช่างแบบ เสียงมันแบบ มันเสียงไงอ่ะมันเสียงไปที่โอ๊ย เสียงอะไรอ่ะ ตอนนี้เราจะไป ดู Resource Pack เป็นคนรี พูดมั่วแล้วเอ้ย พูดมั่วอะไรคือพูดมั่วเนี่ยพูดมั่วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น แบบนี้ แล้วผมก็โหลดมาสองอัน โหลดมาสองอันเลยเปิดยังไงมันก็ มีอยู่แล้วผมก็มีอยู่แล้วด้วยนะ โหลดสองอัน ไอ้มอดพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันหรอก ผมอะโหลดมาตั้งนานแล้วล่ะผมโหลดไม่นานนี่เอง กดก็ไป อย่างที่เป็น พูดอะไรของผมเนี่ย โอ้มันตลกอะไรมันคลิป สอนลงเป็นเดอะฟูหรือว่าเป็นคลิปแบบ คลิปตลก วันหน้าจะมีคลิปตลกอีก แต่ไม่ใช่คลิปนี้คลิปนี้ไม่ใช่คลิปตลก ใครเล่นเซิร์ฟเวอร์นั่นน่ะ อ๋อไปที่ อ๋อ ไปทำ quest เอง
Achievement
achievement อะไรนะลืม โอ้ ตูดเหม็นนี่ รอนานจังเว้ย โอเค อันนี้มันตอน อ๋อ ตอนกลางวัน โอเค ผมไม่ได้ลง shader ด้วยมันก็เลยสวยหน่อย ก็จะอาจจะมีอะไรนิดหน่อย แต่ resource pack ที่ คือ resource pack ที่ผมลงน่ะ คือเวอร์ชันอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม เวอร์ชัน1.17 โอ้โห โอ้โห นี่ทองแดงทอง ให้มาดูหน่อยละกันนะ ทำอะไร โอ้โห ของเปลี่ยนนะทุกคน มีหินย้อย มีขี้แตก <laughs> มีเอมาทิตเนี่ย แต่มันจะยังไม่เปลี่ยนนะ เพราะมัน เป็นบ้า เนี่ยมันจะเป็นนี้ แปะบล็อกไหนก็ได้เลย ทุกคนดูนี่เลยแปะบนน้ำในน้ำก็ได้ โหบางโคตรบางเลยมาทิน เป็นไม้ <laughs> โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่ง โค
อาจารย์
บ้า พี่อะเป็นบ้า พี่ผมเป็นบ้านะทุกคน ใช่ไหมพี่ผมเป็นบ้า ทุกคนพี่ผมเป็นบ้า ช่องเป็นทอยเขาเป็นบ้า
ช่องกัน
เขาต้องทำช่องใหม่อีกแล้ว เพราะเขาเครื่องของเขาโดนแฮ็ก เครื่องเขาโดนแฮ็กนั่น
รู้ได้ไงว่าโดนแฮ็ก
ก็ ทุกคนรู้ไหมทำไมถึงโดนแฮ็ก เมื่อรัฐเขาบอกไว้อยู่ว่า น้องถ้าน้องด่าพี่ พี่จะ ไม่ทำร้ายน้องแต่คอมพี่มันจะทำร้ายน้อง เคยไหม โดนคือแบบทำร้ายน้องก็คือโดนแฮ็กนั่น โดนแฮ็กนี่ทุกคนมันสามารถวางบนลาวาแล้วลาวาก็หายไปเลย อุดลาวาแถมบนวางบนนี้ก็ได้ แล้วกลายเป็นลาวา อุดไปเถอะ โอ้โห อะเหีย สิ่งมีชีวิตตัวใหม่ยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามาดิฟดาก็ยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามา นี่ ทุกคนรู้ไหมถ้า ไอ้บล็อก ไอ้ TNT เนี่ยมันตกเกิน3บล็อกมันก็จะร่วง มันก็จะระเบิด เอ๊ะ ประมาณ นี่แล้วก็ วางวิ พี่เป็นบ้าอะไรอ่ะเป็นบ้าไง โอ้โหพี่ ดูดิคนเป็นคนบ้าคนบ้าทุกคนน้อง โอ้โห ออฟรอด น้องออฟรอดโอ้โห diamond ก้มกลม diamond ก้มกลม อ่ะ ender pearl ก็ก้มกลม โอเค โอเค ตอนนี้ผมเอารางรถไฟมา แล้วก็เอาคันเอาปุ่ม เอาปุ่มเอาปุ่ม เอาปุ่มอะไรก็ได้ ตึงตึงตึง เอ๊ะ ไม่ วางนี้เนาะ มันต้องวาง ข้างบนใช่ แล้วก็
ระเบิดเวลา
เอา
ระเบิดเวลา
ระเบิดเวลา
เลิกถ่ายคลิปได้ยังไม่ได้ถ่ายคลิปหรอ
ก็ตลกเลย โอเคงั้น <laughs> รางเป็นไรอะ พูดใหม่ไหม พูดใหม่นะพูดใหม่ แต่ไม่ไปอ่ะทุกคน ระเบิดเวลา
ปูเบา
โอเค โอเค ระเบิดเวลา ถ้าวางแบบ ถ้าวาง
ให้วางไม่ได้อะ วางขอบขอบขอบ
เฮ้ย
<laughs> เอ้ยต้องเสกไหมแบบ เสกจากข้างบนเลยเงี้ย วางจากข้างบนอะ
มันก็ใช่อ่ะแต่ว่า
ต้องต่ำๆนะ ถ้าไม่ต่ำก็ไม่ได้นะ
เดี๋ยว
<gasps>
น้องออฟรอดออฟ น้องออฟรอดนั่นแหละ โอเค
อัลลาอัลลา
น้องออฟรอดมีโอกาสโคตรน้อยเลยที่จะเจอสีน้ำเงิน อุ๊ย น้องขอโทษขอโทษนะ น้องออฟรอด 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 เยอะ
เลย
เดี๋ยวก็แล้วก็คือการเผาต้นไม้ นั่นแหละ โอ้รามแหละ รามไป ราก่อนนะเจ้าต้นไม้
แกต้องชดใช้
เป็นคนภาคสิ่งของ บล็อกไอ้มาถิด อะไร
อะไรนะ
บล็อกไอ้มาถิดพูดได้ครับท่านผู้ชม
พูดดีนี่ตีเยอะ นายจะทำอะไรอ่ะ
มันก็ไม่ได้
ทำอะไรอ่ะ
ทำขี้ไง
นายที่นายอยากได้ขี้นายก็ไปเอาที่ห้องน้ำนะ
ฉันไม่ได้ปวดขี้ แบบนี้ได้ไหม
อย่าระเบิดอย่านะอย่า อย่านะ
หายไปเลยอ่ะ
แกเป็นกุ๊กคันแต่ฉันก็ยังอยู่นิดหน่อยนะ
เจ้าไฟเจ้าไฟ
นายแกจะต้องชดใช้กับสิ่งที่ไฟของฉัน ทำอะไรอ่ะ แล้วก็วางล่างก่อนสิ ฉลาดเลยนี่ แล้วก็วางแล้วก็ทุบไปล่างทุบตบล่าง แล้วก็จะกลายเป็นโกโก้คัน เข้าใจไหม
เข้าใจ เรามาทำอะไรเล่นหน่อยดีกว่า อย่าง ก่อนอื่นต้องใช้พิสตันแล้วก็มี ไอเจ้านี่ ไอเจ้านี่แล้วก็ไอบล็อกสราม
แล้วก็รูตุดเด็ก
แล้วก็ <laughs> บล็อก เรือตัวเท มันจะอะไรไปมันจะ
มันจะเป็นโกโก้คัน
เอ้ย เอ้ย
เราจะปังโกโก้คันอ่ะ
ไม่คุณจะทำอะไรบางอย่าง ที่มัน เอาบล็อกอะไรเอาบล็อกนี้ด้วยกัน ขึ้นเต็ม แล้วก็มีอะไรอีกนะมีอะไรมีอะไรอยู่ มันต้องจำเป็นใช้บล็อกเนี่ย ใครเข้ามาครับนั่นน่ะ โอเค โอเคต่อไปมีอะไรอีกไหม เรสโตน
ต้น
ขี้โตน
พี่โต
พี่ตา กะว่าจะพูดคำนี้ก่อนซะอีก <laughs> นี่
ไอ้มาเล่าพูดก่อนนะ
เดี๋ยว ใครสรุป
ฉันคือเอมมาเล่าไงนะไม่รู้จักแหละสิ่งก็คือทองแล้วก็หนีเธอไหลแล้วก็หนีเธอไหลแล้วก็ทองแล้วก็ทอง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 
โอเคแบบนี้
แล้วก็ทองแล้วทองแล้วก็ทองดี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 
ทองอาทองดีทองดี
ทอม
ดี เอาเป็น
และเปิดเวลา
โอเคประมาณนี้
กาลาบูนกาลาบูนกาลาบูนบุญบุญบุญ
เดี๋ยวโอ เคต้องบล็อกวางบล็อกสราม
กาลาบูนระเบิดเวลา
มันใช่หรือเปล่าผมจำไม่ได้
กาลาบูนระเบิดเวลา
มันต้องทำหลายๆอันหน่อย
ฮ่า
อ่ะห้อยย้อนนายมาทำอะไรตรงนี้
นี่จะไปขายของเลย
ก็แม่กำลังเนี่ยเสร็จการแล้ว
วางผิดวางผิด ตืด ระเบิดเวลา
น้องจะไปซื้อปากกานั่นที่ไหนสั่งใน Shopee ให้แมวซื้อเจียงไฮ้
ปุ๊บ
ไอ้คีเปอร์
แม่จะได้จ่ายคนละครึ่งได้
คีเปอร์
นี่ดูยูทูบมาเหรอ ทำเอง
โอ้ยเขาฮับหน้าว่า
ดู YouTube มาเด้เอ้ย
มาเด้
นี่นะถ้าร้านไหนแบบนี้นะคนเข้าน้อย
มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ มาดิครับมาโลโกมาโลโตมาโลเกโลโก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 โป
เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่สิ น่าจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
แล้วแม่
ปิกาโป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 
มันได้จ่ายหวยของวันที่
นี่ไงนี่ไง
5มีตังค์แล้วล่ะ
เสียงอะไรอะ
เสียงน้อง
อากาลาโบอะ
น้องสล็อต
มันน่าจะกาลาโบนะ กาลาโบกาลาโบกาลาโบ
อ๋อแล้วน้องต้องใจปากกาแล้วน้องใจไหน
กาลาโบกาลาโบโบโบ โบโบ กาลาบูนกาลาบูนมาดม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 
เอ้ย
แต่ว่าน้องจะสั่งใน Shopee
มันต้องวางบล็อกสลามนะไอ้
แม่โอน
กาลาบูนกาลาบูนมาดมมาดมดมดมกาลาบูนกาลาบูนกาลาบูนมาดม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 
อ๋อซื้อเองที่ไหนจะทัก อ๋อมันมีคนละครึ่งแล้วเดี๋ยวแม่เติมให้น้องก็ได้เนาะถ้าน้องมีตังค์ในบัญชีอะ
ปากกาแปงปากกาแปงกาตากาลาปังกาลาบังกาเด
น้องก็ห้องมีรหัส ห้องว่าอย่างก็ คัดลอก เออ มันจะมีรหัสคนละครึ่ง
เด็ก
เดี๋ยวน้องไปส่งให้แม่
ผมมันวางปะ
ลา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 
รหัส หมายเลข
ลาลาลา
จะมีหมายเลขให้เราเติมเงินน่ะ
ลา ลา ปิกาจูปิกาจูจูจาปิกาชาปิกาชาปิกาจู
ว่า เงินเข้า เป๋าตังน้อง
ปิกาจูปิกาจูปิกาจา
เดี๋ยวมันส่งน้องก็ฮู้น้องก็เข้าใจอะ
กระบูนกระบูนมาดม
ไปซื้อกระเป๋าแล้วก็
แบบนี้ ดึงดึงดึง
ดึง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 คือดึงกระดึง
วางแบบง่ายๆครับ เอ้ย
กระบูนกระบูนมาเดี๋ยว
โอเค
นี่นาย
อะไร
นายมาดูในเครื่องตัวเองสิมันจะดูเครื่องฉันทำไมหรอ
เออฉันขอทำให้เจ้านี่เสร็จก่อน
รู้ไหมฉันน่ะได้ประดิษฐ์ของใหม่เนาะ
เหรอ
ลุกนายไม่เห็นเหรอ บอกเลย TNT มันยิ่งใหญ่กว่า TNT อีกฉันขอตักน้องข้างๆก่อนเดี๋ยวน้องออสลาโหลตาย
น้องออสรอบอัพโหลด
อัพหลับ
อัพโหลด
อัพแหละ เจ้าน้องอยู่นิ่งๆดิโอเค มันเหนียว ไอ้เจ้าน้องแกไหมจับอยู่ที่ลิ้นนะ จ้ะ จ้ะ น้องแกตายนี่ไม่รับประกันไม่มีประกันให้แกนะ บอกเลยฉันมีประกันชีวิตด้วยนะนายถือประกันชีวิตเป็นหรือเปล่าล่ะอ๋อนายซื้อประกันชีวิตเป็นจริงนะนาย
นี่ทำแบบนี้
อะไร ดึง ดึง
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ทุบรังออกเลย อ๋อ ทำผิด
ทุกงานของความซี่ไม่รู้เรื่องเลย โอเคแล้วจะพาน้องไปปล่อยในลาวา ปากกระแปงปากกระแปงราซาลักกะตาลักกะตาป้าแปง บอกเลยเครื่องนายมันกระจอกนายดูเครื่องฉันนายก็รู้นะว่ามันจะเป็นยังไง ไอ้ฮีฮีฮี นี่ไม่คุยกับท่านผู้ชมเลยเหรอ
กำลังทำอยู่ครับ
เชียบ
ไปเมินอันเลย
ช่องไหน
โอ้ ว้าว
นายไปดูเครื่องฉันสิ บอกเลยเครื่องฉันนะโหดมากเลยนะ
อืม
กระแสไฟมันไม่ถึงนะนายไม่เคยเรียนเหรอ นี่ฉันตั้งชื่อเครื่องว่า อะไรดีนะ แล้วเอาบล็อกมาต่ออันนึงแล้วก็วางที่ตะโตนขึ้นไป เอออย่างนั้นแหละไม่บอกแล้วฉันให้ฉันสอนเนี่ยนายมาดูเครื่องฉันหน่อยสิ
อะไรเลย
นี่นายมาดูตรงนี้หมายถึงดูในเครื่องฉันสิเอ้ยดูในเครื่องนายสิ ดูข้างๆนะดูข้างๆบอกเลยนี่คนจะตั้งชื่อให้นางว่ามันคือเครื่องมีดอีโต้
เครื่องมีดอีโต้
ถ้านายฉันเดี๋ยวฉันจะทุบให้ดูนะนายเห็นฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไหนอะไร
นายนะ อันดับแรกนะฉันจะต้องทุบทีละบล็อก อ่ะ
ทุบรางรถไฟด้วยสิ
อ่ะ ทำไมมันบั๊กอ่ะ มันบั๊กอะ
มันยังไม่เห็นอภิทุบเลยอ่ะ
ก็มันบั๊กอะสิยังเห็น
ประหยัดไฟ
เออนี่ไง
เห็นไหมนี่เราจะทุบไปให้มันซ้อนกันใช่ไหมแล้วพอมันซ้อนกันโอ๊ยอย่าทุบอย่างนั้น
อืม
เออเอ้ยอย่าเดี๋ยวมีทุบเอง แล้วก็โดนปลาเดี๋ยวเค้กโดนได้ดมการบูนสักทีนึง
เออ
แล้วแกก็คัดเติมตึงหนึ่ง
ไอ้
ลาลา
โอ้โห
ไปว่าตัวที่แดงนั่นคือ
ตู้แมมก็คันเลย
อีเหรอลูกนะ
โอ้เจอเหล็กด้วยอ่ะไอ้ชั่วฉันนี่มันหาเหล็กง่ายจริงๆเลย
อืม ตาสายตาตา นี่นะ
ถ้าสมมติเรานั่งเรารถไฟ
เอ้ยเลยวิวเดี๋ยวจะ
เข้าไปพอ TikTok TikTok มันพอนั่งมันได้สตางค์
อพี
ฉันไม่ได้ทุบนะ
ก็น้องบัดเข้าไปกดตรงสีเหลืองนั่น น้องบัดได้เข้าไปกดตัวสีเหลืองนั่นนะ
อย่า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 
ตัวสีเหลืองมันจะมีให้เขา
ให้เครื่องมันหยุดก่อนสิ
เขาเชิญก็ได้เขาบ่เชิญก็ได้ถ้าเขาบ่เชิญเขาก็เข้าไปดูกดไปนั่นน่ะ
ว้าว
กดไปมัน
โอ้ย
ตรง
เอ
นี่
อ
โอ้ยทำไมเครื่องฮะ
เนี่ย มา
มันฉันเด้งอ่ะ
โอ้
มันไม่ทำงานเลย
อพี ไอพีเครื่องมันก็ไม่ทำงานอ่ะ
เอ้าทำไมมันหยุดเรื่องตอนขาดเหรอ
เออ
แล้วรางรถไฟหายไปเลยอ่ะ มันอยู่บนฟ้า
อืม
โอเคเดี๋ยว นายทำให้ฉันหน่อยสิแล้วนายวางรถไฟแล้วนายก็ทุบบล็อกด้านล่างใช่ไหม
โอเค
เดี๋ยวจะเป็นคนนั่งรางรถไฟเอง นายวางก่อนเลย ไอ้ ไม่นายต้องทำเหมือนเมื่อกี้สิฉัน
มันหอมเหมือน
นั่งยังไงอะนะ เอออย่างนั้นแหละแล้วก็นายก็วางรางรถไฟแล้วเดี๋ยวนายอย่าเพิ่งเดี๋ยวฉันขอนั่งก่อนโอเคนายทุบเลย โอ้สนุกจังเลยอ่ะโอ้ ดูฉันสิ โอ้ ฉันสามารถเต้นด้วยนะจะบอกให้ฉันเต้นนายดูฉันสิ
น้องอ่ะ
นายดูฉันดูแบบข้างๆอะนะให้มันเห็นหน้าฉันอะฉันจะเต้นดู บอกเลยฉันเป็นนักเต้นยีสปอร์ต
กดน้องกด
แต่ฉันไม่มีท่าเต้นนี่หว่า ต้องไปใส่ท่าเต้นนิดนึง
นะคะ
ฉันขอไปหาที่ตัวเองก่อน ไหลไปนึง
เอา
สนุกจังเลยอย่า
นอนด้วยกันนะ
เอาอันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง
ถ่ายนานเกินไปหรือเปล่าคลิป
นำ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 น
หยุดเครื่องก่อนดูคิดว่า
ลาลาลาเอ้ยนายอย่าเพิ่งก่อนสิ ฉันเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแร
เอ้ยฉันจะทำเธอลอย อย่า นายก็ตัดสาย redstone ตรงนั้นสิแล้วให้มัน redstone ของฉันต่อนายไม่ฉลาดเลยนี่ นายลองดูตัวฉันสินายลองดูตัวฉันสิฉันรู้ไหมฉันจะสามารถเต้นได้ด้วยนะ เดี๋ยวนะนายดูฉันสิดูอย่าเพิ่งกดเราจะได้ตัวก่อนนายหันหน้ามาสิ ไอ้ใช่นายต้องดูฉัน เดี๋ยวฉันแบบมุมมองดูตัวเองก็ได้ไม่ทำไม่ง้อหรอก
นี่
ปรับมุมมองดูแล้วกัน
แป๊บนึงนะ
นี่คือภาพโฉมหน้าสำหรับคน มันเต้นไม่ได้ไอ้มัน อยู่ในรถไฟนี่นะ สนุกมากๆเลยอ่ะ มันแปลกๆแฮะ ชื่อขอใช้เครื่องของคังใครกันแล้วกันนะ บอกเลยเวอร์ชั่นใหม่มันจะต้อง อ่ะฮะ เฮ้ยนะ ไอ้เมื่อกี้มันไอ้เอ้ยนะ เอาพูดูเอาดูกล้องส่องทางไกลหาย
อืม อืม อืม
ไอ้มันกระเด็นนะพู
อืม
เอาดูในเครื่องมีอะไร
อืม
ดูนะ ไอ้กระเด็นไปไหนเดี๋ยวนะใหม่ อ้าวทนตกไปแล้ว
เอา
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
แล้วก็ดูกล้องส่องทางไกลนะหล่นไปไหน
มันเดี๋ยวดูใช่สีดูใช่สี
มันเฮ้ยคือมันหล่นเป็น คือมัน เฮ้ยคือมันหล่นแบบนั้นเลยอะเบ เฮ้ยว่าเห็นมันกระเด็นกระดอนไปตรงนี้อะ
กระเด็นกระเด็น
อะไรคือมันเป็นแบบมันไม่ได้เป็น item อะมันเป็นแบบสี่เหลี่ยมเลยอะเบ
เครื่องอ่ะ
อืม ใช่
ได้ปรับให้เช้าหน่อยสิ
โอเค
ลาลา
โอเคเดี๋ยวฉันจะปรับให้เช้าเอง
ลา ลาลา ลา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 
โอเคเช้าประมาณนี้แล้วกันนะ
นายไม่เลิกถ่ายคลิปสักทีแต่มันรู้สึกไม่มีใครคุยกับท่านผู้ชมเลยฮะ
เออจ้า